ใหม่ดีกว่าเกาะโกโก้พูดผิด โอเค นี่นะฮะ จะทำการฟาร์มวัตถุดิบให้ประมาณนี้เลย นี่ค่อนข้างตึงเลยเนาะ โอ้โห ตีเร็วมากเลยครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับความแหลกนะครับ เพราะผมใช้ตัวรันอะไร ตัวรันหยดน้ำนั่นเอง <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ โอเคครับ พี่ครับ พี่ครับ ผมขอสคริปต์ฟาร์มโกโก้บวกตีตะคาตุลิหน่อยแอมโอเคครับ ก็ได้เลยนะครับทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์นะครับ ก็ฟาร์มโกโก้นั่นเองนะครับ หรือว่าวัตถุดิบเนาะทุกคน แล้วก็บวกตีตะคาตุลินั่นเองนะ ซึ่งผมก็จัดให้ได้นะครับทุกคนเนาะ ก็ทุกคนตอนนี้พี่ได้ใช้ตัวรันเป็นตัวรันไดโดเจนนั่นเองนะครับ ก็พี่ไม่ได้ใช้ตัวรัน F เนาะ เพราะว่าตัวรัน F มีปัญหานะครับ เด้งบ่อยมากนะครับ ไม่รู้จะเด้งบ่อยไปไหนแล้ว ผมเลยต้องทำใจมาเล่นตัวรันไดโดเจนนั่นเองนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ ผมก็เลยต้องจำใจ <laughs> โอเคฮะ เราก็ทำการรันสคริปต์ไปเลย แล้วก็ทำการวางสคริปต์เนาะทุกคน สคริปต์ก็แปะไว้ข้างล่างเลยนะครับ นี่เลย กดรันไปเลยนะ กดรันไปเลย โอเค ก็ลืมบอกเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์คนละไลค์กันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ โอเคเนาะ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ โอเคบ่โอเคครับ มา เราทำการรันสคริปต์กันเลย อ่ะผมรันขึ้นมาแล้วนะครับ น้องก็บอกว่าสอนฟาร์ม <laughs> เดี๋ยวเป็นคนเหนือไปละ สอนฟาร์มโกโก้บวกตีบอสแต่ฮาตุรินะทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้เลือกอาวุธนะครับ เรามาเลือกเป็นหมัดนะ ก็ตามใจของน้องๆเลยนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรในการตีนั่นเอง ซึ่งของพี่ก็ใช้เป็นพี่อัพ mastery เป็นหมัดนั่นเองเนาะ พี่ก็จะใช้เป็นหมัดนะครับทุกคน โอเค แล้วก็เลือกเป็นหมัดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ แต่ผมเปิดไปเถอะไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ที่ผม auto farm ไม่ไปก็คือผมลืมเลือกนะครับ ก็กดเลือกก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะฮะทุกคน อ่ะเลื่อนลงมามันจะมีคำว่าฟาร์มวัตถุดิบนะฮะ นี่เลย เราจะเจอคำว่าฟาร์มวัตถุดิบนะ ผมแปลไทยเลย แต่ว่าตามจริงผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ต้องขอโทษจริงๆ ก็นี่ครับฟาร์มโกโก้เนาะ ก็โกโก้จะเป็นวัตถุดิบที่เอาไว้ทำถ้วยนะครับ ที่เอาไว้ตีบอสโมจิร่างสองนั่นเองเนาะทุกคน โอเค นี่นะครับผมโกโก้ก็ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคน นี่เลยเนาะ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็ทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมาเลยปุ๊บ แล้วก็ติ๊กไปที่คำว่าฟาร์มโกโก้นะครับ เปิดไปปึ๊บนะฮะ ตอนนี้ก็จะว้าไปที่เกาะของบอสโมจิใช่ไหมเอ้ยเกาะใหม่ดีกว่าเกาะโกโก้พูดผิด โอเค นี่นะฮะ จะทำการฟาร์มวัตถุดิบให้ประมาณนี้เลย นี่ค่อนข้างตึงเลยเนาะ โอ้โห ตีเร็วมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับความแหลกนะครับ เพราะผมใช้ตัวรันอะไร ตัวรันหยดน้ำนั่นเอง <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้จะแหลกแค่นี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อช่องแฮปปี้เรานั่นเอง อันนี้ก็คือฟาร์มวัตถุดิบนะครับ ก็คือโกโก้นั่นเองนะครับ เนาะ โจทย์ต่อไปนะครับ น้องเขาบอกว่าฟาร์มบอสแต่ฮาตุรินะทุกคน แล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะ นี่เห็นที่เมาส์พี่เลื่อนไหมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงนี้ เป็นบอสอินดิตนะครับ ผมไม่จ่องเจงตรงนั้นละนี่นะครับก็คือตีบอสโมจินะครับทุกคน แล้วก็ ก่อนที่เราจะตีบอสตาคาตุรินะครับ เราต้องตีทหารของเกาะบอส ตาคาตุริให้ครบ500ตัวนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ในการ เสกบอสตาคาตุรินั่นเองเนาะ แล้วก็ต้องทำการกดติ๊กนะครับ กดไปเลย หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเสกนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ก็คือจะตีมอนเฉยๆนะครับ นี่ โอ้โห ผมละแหลก ผมละแหลกมากเลยทุกคน นี่ฮะ ประมาณนี้นะ ซึ่งสคริปต์นี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับ ว่าเราตีมอนไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนาะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้ตีบอสชัด อุ้ยเสียงโคตรดังเลย โอ้ดังมาก อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆเนาะ ค่าเสียงดังยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนที่น้องขอมาก็ได้แล้วนะครับ ก็สคริปต์ค่ายนี้เลย ก็ลองไปฟาร์มตามที่พี่สอนฟาร์มนั่นเองเนาะ นี่เลยเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน นี่เลยโอเคนะครับ คลิปนี้พี่ก็คงต้องขอตัวไปแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ผมแหลก ผมไม่ไหวจริงๆอะ <laughs> เครื่องผมจะระเบิดจริงๆครับทุกคน โอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เจอแต่ความสุขนะครับผม แล้วก็ทำอะไรก็ให้สำเร็จในหน้าที่การงานนะครับทุกคน โอเค คำอวยพรที่ผมน่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็อย่างนี้แหละเนาะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ